จริงเด้นี่ตำบักหุ่งบ่ได้ยายเพ็งบ่ได้ยากเด้ ยำบุกบุกบุกดำโอ้ยบ่ยากบ่ยากเด้เนี่ย ผู้นั่งถ่าบ่ได้หิวเด้อ สรุปแล้วสิเอาบักหุ่งมาตำหรือบ่เนี่ย ขอบคุณค่ะ6 ล้านดวงตา โอจะมี ติดลบอยู่จ้าจะน้องผัดไทย ติดลบอีหยังจ้าน้องผัดไทย จะมีติดลบอยู่จ้าจะน้องผัดไทยว่า ก็ยายโน่ว่าบ่แซ่บเนาะว่าซั่นโอ้ยบ่แซ่บจังได๋ ยังบ่แซ่บเมื่อวานนี่แซ่บแฮงก็ใส่เทิงบักอึกใส่เทิงบักนาว ใส่เทิงบักกอ บักเขีย เขีย โอ้ยมันก็สุดยอดแล้วเนาะ ใส่หลายอย่างไปนั่นตอนหมูก็มีแต่ตอนใหญ่ๆบัดนี้ ที่จะบ่มีผักกับเท่านั้นล่ะที่บ่แซ่บนะ บ่แม่นบ่แซ่บตำบักหุ่งเด้บ่แซ่บที่บ่มีผักกับ หิวข้าวก็ลงแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ดูแลสุขภาพโอ้ดูแลสุขภาพนั่นเด้อฉันน้องผัดไทยฉัน เป็นห่วงเป็นห่วงเด้อฉันจะ เปลี่ยนอากาศแล้วฉัน ดูแลสุขภาพเด้อน้องผัดไทย อากาศหนาวทั้งนี้จักหน่อยพุ่นละเดือนหน้าพุ่นละจักสิหนาวนี่เบิ่งสถานการณ์แล้วเดือนหน้าพุ่นละเดือน11พุ่นละออกพรรษาพอดี30 นาทีกว่าๆแล้วขอตัวลงเด้อบัดนี้น้องผัดไทย ขอบคุณหลายๆเด้อน้องผัดไทย มาปีนี้ไม่สบายบ่อยจ้าพี่เล่จะน้องผัดไทยว่าโอ้น้อง โอ้ยบ่สบายบ่อยฉันน้องผัดไทยไป อ๋อยายเพียงกับเที่ยวเขาจะโรงพยาบาลเบิดปีเบิดเดือนเดือนก่อนนั่น ก็เที่ยวเขาโรงพยาบาลไปนอนอยู่เกือบพอเดือนน้องผัดไทย เกือบพอเดือน ออกมาแล้วขี้ไข้แน่กับไปลอกตาต่อ ลอกตาก็เพิ่งได้30 มื้อพอดีครบรอบน้องผัดไทยมื้อนี้วันที่15ไปลอกวันที่15มื้อนี้วันที่15พอดีครบรอบเต็มเดือนหนึ่งพอดี ขอบคุณค่ะน้องผัดไทยจะได้ลงเลยบาทนี่ หรือว่าสิคุยตัวหรือว่าสิให้ลงเอาทักมาดูทักมาดู แต่ฉันให้ลงกระโบกมือสีแดงบายบายมา แต่ละมือบ่มีหมู่คุยได้น้องผัดไทย <laughs> สู้สู้ค่ะฉันดูแลตัวเองเยอะๆ ถึงเวลานอนก็นอนเลยค่ะประสันแมน แมนแมนต้องดูแลสุขภาพเนี่ย ยายเพ่งนี่ตลอด นั่นเจอเขาหามหลอกอะไปหาหลอกเด้ น้องโดมมาเนี่ยลูกโดมมาเนี่ยป้ามาสั่น ลูกโดม กำลังจะลงลูกโดมป้ามาละป้า จ้าลูกโดม โอ้ยผู้ใดละภาษาอังกฤษมาเนี่ย ลูกโดมผู้ใดละตามก้นมานั่นบาดนี่ แจแน่มาสั่นโอ้ยใจบ่เป็นบาดนี่ ลูกโดมบาดนี่ ใจไปแจหายบ่เป็นละบาดนี้ กดไลค์แล้วค่ะมาสั่นลูกโดมมาขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า เลยกับลูกโดม ทักทายเนาะ ขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ คุยเรื่องตำบักฮุงไปหิวตำบักฮุงเลยได้บันผู้ลงคน คุณรัตนาพรท่านโอ้ คุณรัตนาพร สวัสดีท่านคุณโอเล สวัสดีค่ะคุณรัตนาพร ได้เพียงกับบุงูแล้วภาษาอังกฤษปองค่ะ ยายพี่กับปองปองอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น ขอบคุณค่ะขอบคุณ